ตแล้วอะ
ใช่
ยังมีสุรักษ์จากสุราษฎร์
ใช่
มียายนอรี่จากกระบี่ มีชุมพร
ใช่
ยายชาลอต เนี่ยที่พูด
ใช่ หนูอะมองหนูอะ
น่าชื่ออะคือ คือคือดีหมดเลยแต่ว่ายายเฮดี้แค่นำโดดยายยายยายเฮดี้นำขาดเท่านั้นเอง
ใช่เขาคือคนที่นำขาดจนเราถ้าเราไม่เราเราไม่ให้เขาอะคือเราที่หนูคิดว่าเราคือคนที่เอาเปรียบเขาถ้าเราไม่ให้เขาพี่เราคือคนที่เราคือไม่ได้ดูคนที่ผลงานหนูจะบอกว่าบางคนน่ะมีกระแสนะแต่ใช้กระแสตัวเองอ่ะไม่เป็นหนูเสียดายร่างเขามากหนูเสียดายกระแสเขามาก
อืม
แล้วทำไมเขาถึงเอาความกดดันอ่ะมากดศักยภาพของตัวเองเพื่ออะไรบางคนเตรียมตัวมาแบบปีสองปีมีเวลาเตรียมตัวเยอะมากมั่นใจว่ายังไงฉันก็ต้องมาเวทีนี้แต่พอถึงเวลาทำไมเอาความกดดันอะมาลดศักยภาพตัวเองแล้วหนูเห็นเยอะมาก
แต่รู้นะต้องหมายถึงค่ะ
เออหนูไม่ต้องพูดเยอะแล้วหนูคิดว่า ไม่ไม่เดี๋ยวไอลงไปด้วย
แต่เข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าเธอหมายถึง
แล้วเรา เราเลยแบบเอาเอามาทำไมอ่ะในในเมื่อรูปร่างของคุณอ่ะคือ beauty queen อ่ะพี่ปอเปียะ beauty queen เลยนะ beauty queen แบบ หนูเห็นแล้วแบบโอ้ยคนเรามันจะร่างดีได้ขนาดนี้เลยเหรอวะหนูเห็นหน้างานอ่ะ หนูเห็นหน้างานแล้วมันเป็นแบบเนี้ยแล้ว แล้วสายตาคือเครียดมากคือเครียดแบบเครียดลงท้ายทอยเลยนะพี่ปอเปียะ แล้วหนูเลยคิดว่าเออ
ตัวเต็งเหรอ
หนูเลยเดินเข้าไปกระซิบข้างหลังเขาเลยบอกว่า ไม่ต้องเครียดนะ จริงๆแล้วเราอะมงใหญ่ได้เลยเราจะเครียดทำไม เครียดทำไม
เนี่ย
จริงหนูเดินก็ไปถามหนูเดินหนูเดินขึ้นไปหนูเดินเข้าไปบอกข้างหลังเลยบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะเครียดทำไมหนูพูดอย่างเงี้ย ไม่ต้องเครียด
คนที่มีแฟนคลับเยอะ
แบบ อ๋อแล้วหนูจำได้หนูพูดกับตัวเต็งหลายคนมากที่เครียด หนูพูดแล้วแบบแล้วหนูพูดกับตัวไม่เต็งหลายคนมากว่าไม่ต้องเครียดไปให้สูงเราไม่มีแรงกดดันเนี่ยหนูพูดอย่างเงี้ย
ๆแต่แต่แต่คนนั้นเครียดจริงคนนั้นเครียดจริง
จะบอกหนูว่าไม่เครียดไม่ได้นะเพราะมันออกตาพี่ตาเนี่ยมันออก
ไม่มันเห็นเห็นตาและคิ้วคิ้วแบบจะผูกกันอยู่แล้ว
หนูอะเข้าไปคุยกับน้อง
มีมีอยู่สองคนตัวเต็งอยู่สองคนจาก
หนู ใช่
จากคนละภาคด้วยที่ที่เครียดแบบ
หนูเข้า
เครียดทำไมวะ
หนูเข้าไปคุยกับน้อง แล้วตอนที่เรารอคุยรอคิวอะจะคุยกับน้องอะเรามองไปเห็นตัวเต็งอะพี่บอกเปียะ แล้วเราเห็นเขานั่งแบบด้วยความรู้สึกไม่มีความสง่า เพราะความเครียดนั่งหลังค่อมเราเครียดเหมือนคิดอะไรอยู่แล้วเราเลยเอาเรื่องนั้นไปพูดต่อหน้าทุกคนว่าทำไมตัวเต็งต้องเครียดแล้วเอาความกดดันของตัวเองอะมาลดศักยภาพของตัวเองหนูพูด แล้วหนูจับเนื้อหาจากสถานการณ์ตอนนั้นนะก่อนที่หนูจะพูดประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีว่าแบบคนนี้เครียดหนูแค่บอกชื่อไม่ได้ว่าใครเครียด เราเครียดทำไม
เราว่าเพราะ เราว่าเป็นเพราะไอ้นี่สาเหตุหลักๆอ่ะ เป็นเพราะทีม ทีมอ่ะใส่ชุดความคิดให้น้องเขา ว่าแบบวันนี้ต้องทำแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้ส่งรูปตามเวลานี้ ต้องแท็กคนจำนวนเท่านั้นเท่านี้ให้ทำแบบนั้นแบบเนี้ยจนน้องรู้สึกแบบ เข้าใจใช่ไหมว่าแบบเวลาคนมันมี too much information ในหัวอะ มันจะกดดันมันไม่เป็นตัวของตัวเอง
ใช่บางทีอะการไม่เป็นตัวเต็งมันก็เป็นข้อดีนะพี่ปอเปียะ